เอาล่ะ วันนี้อยากมีสาระบ้าง ใครที่เป็นอยู่ที่ซิมอะลงทะเบียนไม่ได้ ที่เขาให้เราลงทะเบียนที่กสช.เขาบอกว่าให้เราลงทะเบียน แล้วเราลงทะเบียนซิมไม่ได้ เนื่องจากมีหลายสาเหตุ เราเอาซิมคนอื่นมาใช้ หรือว่าเราไปซื้อจากแอปที่เรามีทั่วไปอะแอปส้ม แอปม่วง อะไรอย่างเงี้ย เราซื้อมาโดยที่แบบเราไม่รู้ใช่ปะ เหมือนแบบอย่างเราอะซื้อมา เราซื้อจากแอปแอปหนึ่งมา คือด้วยความที่แบบเราอยากใช้เน็ตซิม ใช้ซิมที่แบบเน็ตแรงๆ รายเดือนถูกๆ อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้คำนึงตอนนั้นเนาะ เราก็ไม่ได้คำนึงถึงแบบความถูกต้องที่เราจะต้องลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอหลังๆมามันมีแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะที่แบบหลอกชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ให้โอนตังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะปราบบัญชีม้าถูกปะ แล้วทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเรามี2ซิม อะ มี2ซิมก็จริง แล้วทำไมต้องเดือดร้อนถูกปะ ใช่ ต้องเดือดร้อน เพราะว่าการทำธุรกรรมทุกอย่างอะ ไม่ว่าจะแบบแอปธนาคาร แอปบัตรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แอปบัตรสมาชิก แม้กระทั่งเบอร์โทรเซเว่นอะ ยังเป็นเบอร์เดียวกับเน็ตซิม เพราะว่าเราจะมี2เบอร์ อีกเบอร์หนึ่งเราไว้ใช้ธุระเรื่องงานติดต่องานอะไรเงี้ย แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเราจะเป็นเน็ต เป็นซิมเน็ต เพื่อที่เวลาเปิดเน็ตอะ เราจะต้องเชื่อมต่อกับแอปเงิน แอปการเงินอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องใช้แอปนี้ เราก็เลยผูกกับเบอร์โทรที่เราซื้อมาโดยที่แบบไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลย แล้วทีนี้มันเกิดเรื่องก็เพราะว่ากสทช.เขาให้เราอะลงทะเบียนถูกปะ แล้วของเราอะมันลงทะเบียนไม่ได้ พอมันลงทะเบียนไม่ได้ เราก็ไปรื้อดูแอปแอปหนึ่งประวัติการซื้อเรามาจากไหนอะไรเงี้ย แล้วสรุปติดต่อร้านค้าก็ไม่ได้ ร้านค้าที่ซื้อมาก็ปิดร้านไปแล้ว เราก็ไม่สามารถติดต่อได้ คือเราไปค้นเบอร์อะเป็นร้อยๆเบอร์อะ เขาขายแบบขายซิมเป็นร้อยๆเบอร์มาก เราไม่รู้จะทำยังไงอะคือ ถ้าแบบ ถ้าเราพูดด้วยแบบ ความที่แบบ เราไม่รู้อะเราจะต้องทิ้งซิมเนี่ยก็คือจะต้องทิ้งถ้าเราต้องไปเจอความวุ่นวายอีกคือเราต้องไปติดต่อธนาคารที่เรามีที่เราเปิดบัญชี ที่เราทิ้งเบอร์เนี้ย ผูกกับเบอร์เนี้ยไว้ที่ธนาคารโอ๊ยเป็น10ที่อะ แล้วก็คือแบบ ทำยังไงก็ได้ ให้เราได้ใช้เบอร์เนี้ยต่อเพราะว่าวันเนี้ยวันที่13กสทช.เขาระงับสัญญาณเน็ตคือเราโทรไปหากสทช.โทรไปหาค่ายมือถือของเราเขาก็คือบอกว่า ใช่ซิมคุณโดนระงับนะโอ้โฮใจแบบร่วงอยู่ตะตุ่มเลยว่าแบบ กูจะเอาไงวะเนี่ยคือแบบ โอ้โฮคือในหัวมันเยอะมาก คือเราต้องไปแบบ ไปสถานที่ธุรกรรมการเงินของเราอะทุกที่เพราะว่าเราผูกไว้อะไรอย่างเงี้ยไง จน เราได้โทรไปหากสทช.เขาจะทำงาน8โมง ถึง 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวัน เบอร์โทร1200ถ้าใครแบบมีปัญหานะให้ไปปรึกษาที่กสทช.ดีกว่าเขาจะแนะนำเรามาว่าเราจะต้องทำยังไง แต่ว่าในอายุซิมที่แบบ น้อยๆเราไม่แน่ใจนะว่าแบบ มันจะยังไงแต่อายุซิมของเราอะคือมัน 4-5 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยกสทช.เขาก็เลยมีให้เลือก2ช่องทาง คุณจะทำอะไรก็ได้แต่ครั้งหนึ่งอะเราเคยไปถามศูนย์มาคือเนี่ยซิมมันเป็นอย่างเงี้ยๆๆแล้วทำยังไงศูนย์คือตอบกลับมาคำเดียว ไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องปิดไปเลยเพราะเขาหาตัวคนน่ะ เจ้าของอะที่ไปลงทะเบียนซิมคนแรกอะ ไม่ได้ แล้วเราก็เอาเจ้าของคนแรกอะที่ไปยืนยันน่ะที่จะเปลี่ยนให้เราอะเราก็หาไม่เจอเพราะเขาไม่มีตัวตน เขาขายมาในแอปแอปหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อมาด้วยความที่แบบไม่อยากเสียตังค์เยอะใช้ซิมรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อมา แล้ว จนมันจนมุมแล้วอะมันจนมุมจริงๆที่แบบ เราไม่สามารถยกเลิกเบอร์เนี้ยได้เพราะว่าแบบมันผูกทุกอย่างเลยอะ ก็เลยโทรหากสทช.เขาก็เลยแนะนำมา 1ให้ส่งเมล ร้องเรียนไปที่กสทช.แป๊บเดียวเลยนะแบบเขาพูดดีมากแล้วก็ส่งเรื่องทำตามขั้นตอนที่เขาส่งเมสเซจมาให้เราเราก็ส่งเขาไป แล้วแป๊บเดียวอะเขาก็ส่งเรื่องกลับมาแบบโอเคเขาได้รับเรื่องที่เราร้องเรียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย2ให้เราอะ ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้วก็นำใบเนี้ย ไปที่ศูนย์ เราก็แจ้งกับ กสทช.บอกเราเคยทำแล้วนะแต่ศูนย์บอกว่า มันทำไม่ได้มันต้องปิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโทรไปหาศูนย์ทรู หาศูนย์ทรูใหญ่อะ call center ใหญ่อะ เราก็โทรไปหา เขาบอกว่า คุณลูกค้าคุณลูกค้าไปแจ้งความได้เลยเพราะกสทช.แนะนำมาแบบนี้ใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าใช่ค่ะกสทช.แนะนำมาให้เราอะไปแจ้งความว่าเราไม่ใช่บัญชีม้านะเราใช้เบอร์นี้มาจริงๆเราใช้ระยะเวลามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตามที่กสทช.บอกเราทำ2ช่องทางเลยนะที่กสทช.บอก คือ ศูนย์ทรูอะก็ใจดีมากเลยเขาก็แนะนำมาบอก ให้ไปหาพนักงานถ้าพนักงานบอกอีกว่า ทำให้ไม่ได้ ให้คุณ เรียกหาผู้จัดการนี่ เออ เราก็ไปถึง ศูนย์ทรูอะวันนี้เราก็ไปแจ้งความเสร็จสรรพพี่ตำรวจอะพี่ตำรวจก็ดีมากก็รับเรื่องเขาตอนแรกเขาก็คิดว่าเราอะโดนโกงโดนมิจฉาชีพโกงอะไรอย่างเงี้ย พอทำลงบันทึกประจำวันเสร็จแจ้งความเสร็จเขาบอกว่าถ้ายังไงอะถ้าเอาไปศูนย์โทรศัพท์อะแล้วทำไม่ได้ให้กลับมาหาผมนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮเขาใจดีมาก แล้วทีนี้ก็บอกโอเคค่ะ เดี๋ยวจะกลับมานะเขาบอกว่าเข้าใจนะว่าแบบเบอร์มันผูกกับธุรกรรมการเงินอะมันยุ่งยากขนาดไหนอะไรเงี้ย เขาก็เข้าใจเราก็ทำการไปศูนย์ทรูโอเคค่ะได้คำตอบเดิมอะไม่ได้ ทีนี้ <chuckles> เราก็ทำตามที่กสทช.เขาบอกไอ้ศูนย์ทรูดิศูนย์ทรูศูนย์ใหญ่บอกมาว่า ให้เรียกหาผู้จัดการโอเคเราก็เรียกอ๋อ ศูนย์ทรูใหญ่แนะนำมาค่ะว่าแบบ ให้ถามหาผู้จัดการน่ะค่ะอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็แบบโทรเขาบอกว่าของเขาอะมันเป็นเหมือนแฟรนไชส์อะไรสักอย่างคือแบบ ไม่สามารถแก้ได้อะจะให้เราไปภาค ไปศูนย์ภาคอะแล้วซึ่งเราอยู่เขตภาคเหนือก็คือต้องไปนครสวรรค์ โอ้โฮในหัวคิดมาแล้วโอ้โฮแม่งยุ่งยากอะไรนักหนาวะอะไรเงี้ยจนเขาโทรถามเขาบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นผู้จัดการ เขาก็เลยโทรถาม ผู้จัดการ อะไรของเขาอะเขาก็โทรถามทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกสทช.อะเขาบอกเรามาอยู่แล้วว่าทำได้มันทำได้แต่เราอะต้องแจ้งความมีใบแจ้งความไปแล้วให้เขาเปลี่ยนชื่อได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพนักงานเขาบอกว่า เราได้ยินเขาคุยกับน่าจะเป็นผู้จัดการเขา ไม่เขาไม่เคยเจอเลยเคสแบบเนี้ยคือคนแรกอะไรอย่างเงี้ย คือใช่ เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นอะก็คงยกเลิกเบอร์นี้ไปแต่ของเรามันไม่ได้ เออ ก็ทำเสร็จพนักงานก็พูดดีเขาบอกขอโทษนะคะที่แบบให้รอนานอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเขาไม่เคยเจอเคสแบบนี้ก็อยากฝากไว้ว่าถ้าใครมีปัญหาแบบนี้ให้ลองทำตามคำแนะนำหรือว่าโทรไปหาที่กสทช.นะคะเบอร์1200แล้วก็ติดต่อค่ายเบอร์โทรศัพท์เรา โอเคนะเผื่อจะเป็นความรู้เนาะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ